Cookie, cookie, one, two, three. One for you, one for me, one for teacher, and one, two, three. Cookie, cookie, one, two, three. One for you, one for me, one for teacher, and one, two, three. มาแล้วมาแล้ว วันนี้มาพบกับครูโต้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโต้ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูโต้จะพาเด็กๆมาทบทวนตัวภาษาอังกฤษที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว อะไรเอ่ยจำได้ไหมคะกลมๆแบบนี้ เก่งมากๆค่ะ ตัวนี้ของเราก็คือตัว O นั่นเอง ต่อไปค่ะ ตัวที่สองที่จะมาทบทวนในวันนี้คือตัว ปิ๊งปัง ตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลย เหมือนตัว O แต่มีหางโผล่ขึ้นมาแบบนี้ เราเรียกว่าตัว Q นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปเด็กๆจะตอบครูโต้ได้ไหมนะ ตัวที่3ของเราวันนี้ค่ะ เด็กๆจะจำได้ไหมนะ ปิ๊งปัง ตัวอะไรเอ่ย โอ้ เด็กๆตอบถูกด้วยตัวอะไรนะคะ เก่งมากๆเลย ตัวนี้ก็คือตัว C C cat แมวของเด็กๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวที่ 4 ในวันนี้ก็คือตัวแทนตัวอะไรเอ่ย โอ้ มีคนตอบถูกอีกแล้วก็คือตัว G ของเรานั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย วันนี้ครูโต้มาทบทวนให้เด็กๆได้รู้จักกันก็คือตัว O เก่งมากค่ะ ตัวที่สองก็คือตัว Q เก่งมากๆเลย ต่อไปตัวที่3ตัว C cat แมว และตัวสุดท้ายในวันนี้ก็คือตัว G giraffe ของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
ไปค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดของเราจะมาทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษกันค่ะ ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้ผ่านไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ นี่ครูโต้มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลย และมีผลไม้อยู่เต็มต้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือต้นส้มนั่นเอง แต่เอ๊ะคำสั่งเขามีให้เด็กๆนะคะ บอกว่าให้เด็กระบายสีส้มนะ ส้มลูกไหนเอ่ย มีตัว O ซ่อนอยู่ เด็กๆเจอไหมคะ ถ้าเจอแล้วช่วยครูโต้ระบายสีส้มที่มีตัว O ด้วยค่ะ ใครเจอแล้ว หยิบสีขึ้นมา แล้วระบายส้มแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะครูโต้ได้ส้มแล้วหนึ่งผล อุ๊ย มีใบด้วยครูโต้อยากให้สวยๆครูโต้ระบายสีใบด้วยดีกว่า เสร็จแล้วค่ะ ส้มของคุณครู แต่ว่าเอ๊ะในต้นยังมีส้มที่มีตัวโอซ่อนอยู่ เด็กๆหาเจอไหมคะ ถ้าเจอแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราจะมาเจอแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เราจะมาทบทวนตัว อะไรเอ่ยคะจำได้ เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือตัว Q นั่นเองค่ะคำสั่งเขาบอกว่าเด็กจงโยงเส้นตัวอักษรตรงกลาง ไปหาภาพที่ขึ้นต้นด้วยตัว Q นั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆสังเกตได้นะคะว่าในวงกลมเนี่ยจะมีตัว Q แบบนี้เลย เหมือนในช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ค่ะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ ในวงกลมตัวนี้ orange เป็นตัว O โยงไปได้ไหมคะ โยงไปหาตัว Q ตัวนี้ได้ไหม เก่งมากค่ะ โยงไม่ได้นะ ต่อไปค่ะ มาดูตัวนี้ อุ๊ย รูปแบบนี้ก็คือ question นะคะ ก็คือตัว Q อุ๊ย ทำไมเอ่ยเด็กๆ เป็นตัวอะไรคะ ตัว Q เหมือนกันเลย ฉะนั้นเราต้องทำยังไงเอ่ย ถูกต้องค่ะ โยงเส้นตัว Q ตัวนี้ไปหาตัว Q วงกลมตัวนี้นั่นเอง เสร็จแล้วเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีตัว Q อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย เจอแล้วอย่าลืมหาพี่ Q ตัวนี้ โยงไปหาพี่ Q ตัวที่เหลือนะคะ ว้าว เด็กๆดูสิคะ บอลลูนเต็มไปหมดเลย ต่อไปค่ะ เราจะมาเจอแบบฝึกหัดแผ่นนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพลูกโป่งที่มีตัว C ซ่อนอยู่ เอ๊ะ ลูกโป่งลอยอยู่เต็มไปหมดเลย และตัว C อยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะครูโต้เจอแล้ว ตัว C อยู่ตรงนี้นี่เอง เสร็จแล้วเด็กๆ ถ้าเจอแล้วต้องทำยังไงเหมือนครูโต้คะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีลูกโป่งให้เต็มเลยนะ ลูกโป่งของเราจะได้สวยๆค่ะ นี่ครูโต้เป็นลูกโป่งสีแดง และเด็กๆล่ะคะ เป็นลูกโป่งสีอะไรกันบ้างเอ่ย เสร็จแล้วค่ะ แต่เอ๊ะลูกโป่งที่มีตัว C ซ่อนอยู่ ยังมีอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเด็กเจอแล้วอย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราจะมาทบทวนตัว G กันนะคะ ซึ่งวันนี้เช่นเคยค่ะ สังเกตในช่องสี่เหลี่ยมมีตัว G อยู่นะ พี่ตัว G ตัวนี้เขามาตามหาตัว G ที่อยู่ในวงกลมค่ะ ซึ่งจะตรงกับคำศัพท์ด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมโยงเส้นให้ถูกต้องนะ ฉะนั้นมาดูก่อนค่ะ วิตัวนี้เลย นี่รูปปืนเลยภาษาอังกฤษเราเรียกว่ากัน มีตัวอะไรเหมือนกันเลยคะ ถูกต้องค่ะ ตัว G เหมือนกันแบบนี้เด็กๆต้องทำยังไง ใช้ดินสอลากมาหาตัว G ตัวนี้ค่ะ ต่อไปค่ะมาดูรูปนี้เมียวเมียว คือตัวอะไรเอ่ย cat แมว ฉะนั้นตัว C โยงมาหาตัว G ได้ไหมคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ โยงหากันไม่ได้ ฉะนั้นเด็กๆล่ะคะ หาตัว G ที่ซ่อนอยู่ เจอไหมเอ่ย ถ้าเจอแล้วเด็กๆอย่าลืมโยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดของเราง่ายมากๆเลย ซึ่งครูโต้บอกแล้วว่าวันนี้ครูโต้จะพาเด็กๆมาทบทวนตัวอะไรนะคะ เก่งมากๆเลย ก็คือตัว O O orange ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรนะ เหมือนตัว O แต่มีหาง ติ๊กตักติ๊กตักโอ้เก่งมากๆเลย ก็คือตัว Q Queen พระราชินีของเราค่ะ ตามด้วยตัวที่ 3 ของเราก็คือ ตัว C เก่งมากๆเลยค่ะ ตัว C cat แมวของเราค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือตัว G เก่งมากๆค่ะ G giraffe นั่นเอง เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนตัว O ตัว Q ตัว C และตัว G นะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ วันนี้ครูโต้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ